การ์ตูนสตรอเบอรี่โยเกิร์ตสวัสดีจ้าวันนี้ก็มารีวิวถังครับไอติมไฟเบอร์ทรงเหลี่ยม60 ลิตรครับ เนี่ยครับสวยงามครับเป็นทรงเหลี่ยม เวลาตักก็เปิดฝาอย่างนี้แหละครับลูกค้า จะเป็นสแตนเลสข้างในนะครับผม เดี๋ยวผมเปิดให้ดูครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ข้างในครับข้างๆก็ใส่น้ำแข็งกับเกลือก็ได้ครับ หรือจะแบบ พระเอกเลยง่ายๆครับไม่ต้องเปลืองน้ำแข็งกับเกลือครับใส่แผ่นเจลได้ครับ ใส่แผ่นเจลไปเลย หนึ่งถังก็จะอยู่ที่6แผ่นครับลูกค้า ก็จะประหยัดน้ำแข็งกับเกลือมากครับ เนี่ยครับ ใส่6แผ่น พอดีถ่ายคนเดียวครับจะเข้ายากหน่อยโอเคลงแล้ว เนี่ยครับ ผมเคยทดลองอยู่ได้ประมาณ 15-16 ชั่วโมงครับโดยที่สตรอเบอรี่ไม่ละลายเลยครับ เนี่ยครับแผ่นเจล เราไม่ต้องไปเปลืองน้ำแข็งกับเกลือครับเพราะว่าน้ำแข็งกับเกลือตอนนี้ก็ ถือว่าราคาก็สูงมากกระสอบละ 50-60 แล้วครับ ใช้ตัวนี้ยาวๆได้เลยครับ 7-8 ปีครับ ทั้งหมด6แผ่นฝั่งนี้2ครับ ข้างหนึ่งฝั่งนี้2ครับ ไม่ละลายแน่นอนครับลูกค้า ท่านใดสนใจก็ ติดต่อเข้ามาได้ครับกว้างครับ ใส่ได้เยอะเลยครับ ถ้าแบบน้ำเคยทดลอง 20-30 กิโลสบายเลยครับ ปิดฝา ทำความสะอาดง่ายด้วยครับ นี่แล้วก็จะมี ตัวนี้ก็จะเป็นที่ระบายครับผมก็จะแถมเป็นก๊อกเปิดปิดให้ครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ ติดต่อเข้ามาได้ครับการ์ตูนสตรอเบอรี่โยเกิร์ตสวัสดีครับ